ต่อนะคะ เสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้
คิดว่าผม ตัดสินคุณเพราะว่าคุณไม่ได้จบปริญญา
เส้นที่เมื่อกี้สอดมันจะเป็นเส้นสั้น
คุณทำเรื่องทุนการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่ ฉันควรรู้สึกยังไง
สี่เส้น
ตอนผมอยู่มปลาย
ตอนนี้มาจับเส้นยาว
ผมรู้ว่าตัวเองไม่ได้เรื่อง ผมผอมเลยลงมือทำที่เล่นกีฬาได้ห่วยแตก
ทำเส้นยาว
และชีวิตสุดท้ายของอิกกี้ก็จบลง
พลิกริบบิ้นไปด้านหลัง
แต่เข้ามหาลัย และได้รับทุนเรียนสิ่งนั้นทำให้ผมรู้สึกดีกับตัวเอง
อย่างเงี้ยค่ะ ไปด้านหลังดอก
เพราะคุณเคยไม่มั่นคง
และสอดย้อน
และคิดว่าฉันเป็นแบบนั้น
สอดย้อนที่เมื่อกี้เราเพิ่งทำ
ผมแค่อยากจะช่วย
เอาเป็นว่าครั้งหน้า
กลีบ
คุณขอสิ่งที่ฉันอยากได้
สอดย้อนขึ้นไป สวนทางดอกที่เราเพิ่งทำเสร็จ จะเป็นอย่างนี้ เส้นนี้ เส้นที่สอง ทำเหมือนกัน เอ่อ พลิกไปด้านหลัง ด้านหลังดอก สอดย้อนขึ้นมา สอดย้อนกลีบที่อยู่ข้าง รอบๆเกสร ทำอย่างนี้หมดเลยสี่เส้น พลิกไปด้านหลัง สอดซ้อนขึ้นมา ทำให้ครบสี่ครั้งเลย ขั้นตอนนี้ได้แบบนี้ เสร็จแล้ว เส้นเดิมนะคะ ที่เราทำสี่เส้นเมื่อกี้นี้
แม่คุยกับใครอยู่
นี่
แม่คุยกับใครอยู่
พลิกกลับ ด้านหลังสอดตัวมันเอง
แม่คุยกับใครอยู่ครับ
ผมอัดวิดีโออยู่ จะพูดทำไม
เนี่ยอย่างนี้ สอดไปที่ด้านหลังของเส้นเมื่อกี้นี้ ทำเหมือนกันสี่ด้านเลย จะได้กลีบกุหลาบซ้อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปทำด้านหลังนะคะด้านหลังดอก ด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ พับนะคะพับเป็นสามเหลี่ยมเป็นเหมือนหลังคาบ้าน เส้นยาว เป็นแบบนี้ สอดเข้าด้านข้าง ทำทั้งหมดสี่ด้าน ทำทั้งหมดสี่ด้าน นี่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เส้นที่ยังยุ่งๆอยู่เนี่ยพับย้อนกลับไป พับแบบนี้ค่ะ จะกลายเป็นสามเหลี่ยม ล็อกกลีบไว้ไม่ให้ ไม่ให้หลุด
แม่สรุปเมื่อกี้ดูรู้เรื่องไหม โอเคโอเค
นี่ค่ะล็อกสามด้าน อันนี้ด้านสุดท้ายด้านที่สี่
แม่อันนี้ทำยังไงอย่าสอนหน่อยนะ
เสร็จแล้วค่ะขั้นตอน ตัดกลีบ นี่ค่ะตัดแบบนี้ ตัดริบบิ้นที่มันยาว ไม่ต้องการออก
ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ลิซ่า มาโลและลอเรนซ์โอเดซี่ มอบความรักให้กัน ลิซ่า
เสร็จแล้ว ได้เหรียญโปรยทาน ที่ต้องการ
หายไป
ไม่เข้าใจไงโทรมาถามนะคะ